เอาแล้วครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็จะมา ฟาร์มเกม Blox Fruits นะผมนะเป็นเกมที่อยู่ในเกม Roblox โอเคนะครับผมก็ จะฟาร์มนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะฟาร์ม คือว่าคุยกันตรงนี้แล้วเนาะโอเค เล่นกันเลยดีกว่านะผมก็จะเล่นเป็น Pirate นั่นเองนะผมนะซึ่ง Pirate เนี่ยมันเล่นง่ายนะ อันดับแรกก็ต้องดูก่อนนะว่าผลอะไรขายนะฮะ ผลที่ขายนะครับก็ประมาณนี้เฮ้ย บาเดียแมกมา เนี่ยมัน ขายไม่ค่อยจะดีกันอ่ะ ที่ทุกคนก็อันนี้ ก็ใส่โค้ดเลยนะผมนะทำการฟาร์มซึ่งผมจะฟาร์มจำนวน20นาทีนั่นเองนะผมนะโอเค ปึ๊บลุยกันนะผม ลุยกันเลยดีกว่า ถามผมว่าจะฟาร์มไปทำไมผมก็ ฟาร์มเอาไว้แบบเข้า clan บ้างนะผมโอเคมา เริ่มการฟาร์มได้เลยนะผม งานบนโลกนี้ไม่เคยมีมาก่อน ตีตัวเดียว level up เลยเอ้า เอ้า นี่ผลหนามมาเฉย วาต้า ตอนนี้นะผมได้ผลหนามมาเนาะ โอเคเพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บ mastery up ไอ้ดำออกไป เฮ้ยผลไฟโอ้โหโกง ไอ้ขี้โกง ผมบอกแล้วนะได้เท่าไหร่เท่านั้นนะผมฟาร์ม20นาทีนะฮะ Go out นะผม Noob แล้วทุกคนนะครับ ยา โอเค level up แล้วนะครับ ผมจะเป็นเลือดเนาะ อันนี้คือผมเล็งไว้นะครับจะเอาเลือดให้ได้50เพราะว่าเราไม่ใช่ผลปีศาจโลเกีย โอเค โอเคขอบคุณคนดูไลฟ์สด1คนด้วยนะครับผม วัด ขยี้คอมเมนต์ ตอนนี้เลือดเรามี160นะทุกคน แล้วก็ฟาร์มต่อกันเลยนะสำหรับ18 นาทีที่เหลือเนาะ โอเคลุยกันดีกว่า จ้า จ้าจ้า มือถือรุ่นอะไรมือถือรุ่นหัวเว่ย Y6 ครับมันจะกระตุกมากๆเลยนะทุกคน ก็ นั่นแหละ ก็ฝากโดเนทมาทางเบอร์ 0952932792 นะเพื่อเป็นการสนับสนุนโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่นะผมก็จะเอาไปซื้อเครื่องใหม่นะแต่ไม่สนับสนุนก็ไม่เป็นไรนะไปดูในช่อง YouTube เอาละกันนะครับกดติดตามให้ผมแค่นั้นก็พอแล้วล่ะนะถ้าอยากรู้ว่ายังมีคนที่ ดูคลิปผมอะแค่นั้นนะครับ ฟาร์มต่อไป ไม่โดเนทอะตามสบายไม่เป็นไรหรอก ขอแค่ คนมาดูผมก็ดีใจแล้วล่ะ โอ้ฟาร์มต่อไป โอ้ยนี่ แหลก ใช่ครับมันแหลกครับ อือฮึ เวลอัพแล้วเวล12แล้ว อีก15 นาทีครับผมนะ ผมจะเล่นจนกว่าคูณ2จะหมดแค่นั้นแหละนะครับ อือฮึ คูณ2เหลือ12นาทีนะ อือฮึ
ตังกินข้าวกับปลานะลองท้องก่อน ไม่แย่งนะ หน้าโรงงานไหมอ่ะ หน้าโรงงานป่ะ ตังไปซื้อไส้กรอกไปเอาแยะแยะมือนี่
โอ้ขอบคุณครับที่ยังมีคนดูอยู่นะครับขอบคุณมากๆนะครับผม แอดชื่อมานะทุกคน นี่นะ อ๋อได้ครับผม รอ quest นี้เสร็จก่อนเนาะ โอเคนะเดี๋ยวผมไป add แป๊บนึงนะครับผม เอาผม add ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับทั้งสองคนเลยนะผม add ไปแล้วนะครับ โอเค งั้นผมไปฟาร์มเวลาที่เหลือก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าหมดเวลาแล้วผมก็ ปิด stream มาแล้วเนาะเดี๋ยวผมไปตัดคลิปต่อแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อก่อนนะ ก็อีกประมาณ6นาทีครับผมก็จะเลิกกันนะครับ เล่น RV เหรอครับ อ๋อได้พฤหัสครับทุกคน ครับทุกคน เอ้ยประมาณวันศุกร์สอบวันสุดท้ายวันศุกร์ ก็จะ stream วันศุกร์แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเล่น RV ให้ดูตาหนึ่งนะครับ วันที่ผมว่างอะครับอย่างเช่นวันที่ผมสอบเสร็จก็วันศุกร์ แค่นั้นแหละ น้องเรียกอะไรน้องที่ให้ผมแอดอะ อ๋ออันนั้นแหละคลิปมาครับแหละผมก็ดูก่อนว่าผมจะตัดคลิปได้หรือเปล่าไฟล์คลิปมันใหญ่หรือเปล่า สวัสดีเข้ามาแล้วเหรอ แอดชื่อตัวหลักพี่มาหน่อย แอดชื่อตัวEpic RVX 2E ตัวหลักพี่อะ สุ่มผลนั่นน่ะสุ่มผลนั่นน่ะสุ่มผลนั่นน่ะ สุ่มผล สุ่มผลนั่นหน่อย สุ่มผล สุ่มผลให้ผมหน่อยครับ ผมขอผลดีๆนะครับ เอาที่มันไม่แย่กว่าผลบาร์กี้ก็พอ คูณ2เหลือ3นาที พี่มี AD หนึ่งอ่ะยังไม่เวลตันหรอกเดี๋ยวจะเปิดให้ดูวันหลังนะวันนี้ ถ้าครบ3นาทีแล้วจะปิด stream ไปก่อนแล้วนะครับ เวล20แล้ว ไอดีนี้นะผมจะไม่ฟาร์มไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาฟาร์มให้ดูทุกครั้งเลยนะครับ2 นาทีสุดท้ายนะครับผม ลิงก์ดิสเหรอครับ โอเคได้ครับ เดี๋ยวพี่ให้ไว้ก่อนนะ แต่อาจจะไม่ได้เล่นวันนี้นะครับ ขอโทษด้วยนะฮะที่ไม่ได้เล่นวันนี้นะครับ ไว้ถ้าวันที่ผมว่างนะผมจะมา stream ก่อนเลยนะครับ ยังอยู่ปะเนี่ยไอคนที่จะผมไม่ไปส่งผลให้ ที่เขาเข้ามานะครับ แล้วเขาบอกให้ผล add ชื่อนะฮะ อยากได้พวกผลโลเกียอะไรประมาณนี้จะได้ฟาร์มง่ายๆนะครับ ผลบาร์กี้มันนิด มีคนเอามาให้ อันนี้ก็ quest สุดท้ายแล้วนะครับ คูณ2หมดแล้ว โอเคนะผมเดี๋ยวผมก็ขอตัวไปให้ลิงก์ดิส คนที่เขาจะไอ้นั่นนะครับผมเดี๋ยวผมก็ ปิด stream ไปแล้วเนาะโอเคบ๊ายบายเจอกันนะครับ